สวัสดีค่ะ เวลาพัฒนาค่ะพี่น้อง สวัสดีทุกๆคนค่ะ ฟังคำเตือนทางช่องก่อนนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงแนวทางค่ะหวยรัฐบาลเท่านั้นค่ะไม่ได้สนับสนุนการพนันใดๆทั้งสิ้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ ขอบคุณที่ชมคลิปค่ะ เฮามาเบิ่งว่ามันออกตัวใดแน่เด้อพี่น้องเด้อ เอามาดูซิ มื้อนี้จะลงสูตรสองให้เบิ่งเด้อพี่น้อง อันนี้สูตรหนึ่ง สูตรหนึ่งเลขสองตัว มันเข้าตัวนี้ นี่นี่ วันที่เก้า อันนี้วันที่สิบสองเด่นให้สี่พี่น้อง เด่นให้สี่กับห้า เด่นไม่เข้านะสูตรนี้เด่นไม่เข้ามันมาเข้าสองตัวล่างเก้าสองสองเก้าค่ะ สูตรนี้ถือว่าเข้า เลขมันออกตัวนี้ค่ะ เก้าสอง แปดสี่ เก้าแปด นี่แหละ แล้วทีนี้มาดู สูตรนี้อีกสูตรสองเนี่ย สูตรสองเด่นให้ศูนย์กับเก้าพี่น้องเอามาเบิ่งย้อนหลังกันสักนิดนะ เลขที่ออก เก้าแปด เก้าสองแปดสี่ หวยลาวพัฒนาที่สิบสองเด่นที่ศูนย์กับเก้า ตัวนี้คือออกพี่น้อง เข่าเก้าเด้อเข่าเก้าเก้านาเก้ากลางเก้า แต่ว่าจับคู่ให้ผิดเด้อพี่น้องเด้อผิดเราก็ว่าผิดนะ บานี้กับนี่ก็ เด่นอันเดียวกันศูนย์กับเก้า เห็นว่าพี่น้อง อันนี้ก็สองอันนี้ก็เก้าที่จริงมันมาครบเด้มาครบสามตัว ถ้าสามตัวมันไม่มามันก็มาสองตัวอยู่ดีแหละพี่น้องให้จังได้มันก็มาสองตัว แต่งวดนี้ลงให้พร้อมพี่น้องเลขสองตัวลงให้พร้อมเลย เห็นปะ มันจะมาดิเนี่ย นี่ นี่ใกล้เคียงกันเห็นปะ อันนี้ก็เด่นให้สี่ แต่ว่าเด่นบอกเด่นมันก็เข่าอยู่แต่ว่ามันไปเข่าแค่ตัวนี้นี่นี่ แค่สี่นี่เข่าแค่สี่ สามตัวมันไม่มา สามตัวมันไม่มาสองตัวก็ไม่มาไม่มีแปด มาแต่เด่นสี่ มานี่ตัวนี้ ตัวนี้ก็สูตรที่เอ้ยยังก็สูตรหนึ่งบางยาสูตรสองสามตัว สูตรสอง สามตัวและสูตรหนึ่งสามตัว มันบ่มาครบพี่น้องมันบ่มาครบมันอันนั้นมันมาเข่าตัวล่าง สองเก้า ว่าเป็นหยังพี่น้องถือว่าเข่าได้นี่ถือว่าเข้านะคะ มาพี่น้องมา เลขออกมือแรงนี่แหละพี่น้องวันพุธวันพุธที่ สิบสี่ วันพุธที่สิบสี่นะคะ เด่นเด่นเด่นงวดที่บางยาเด่นให้ตัวไหน เด่นให้สี่กับสาม ตัวนี้ให้ สองกับหนึ่ง เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง เด่นให้สองกับหนึ่งพี่น้อง สูตรนี้เด่นให้สองกับหนึ่งเด้อจับสองตัว สามสี่สามหนึ่งสามแปด สามเจ็ดสี่หนึ่ง สี่แปด สี่เจ็ดเท่านี้ละพี่น้อง สองสี่หกเจ็ดแค่นี้เด้อมีเจ็ดชุดเด้อ เจ็ดชุดนะคะ เด่นไปที่ ติดหนึ่งติดสองหั่นละพี่น้องเด่นไปที่หนึ่งติดหนึ่งติดสองนี่แหละเด่นให้แค่นี้เด้อ ที่สิบสี่นี่ เด่นไปที่หนึ่งอะ เพราะสองมันบ่มีเลย เจ็ดชุดบัดนี้สามตัว โตดเด้อพี่น้อง สามหนึ่งสี่สามสามสี่หนึ่ง สามสี่แปด สามสี่แปดสามสี่เจ็ด สามสี่เจ็ด สามสี่เจ็ด สามหนึ่งแปด สามหนึ่งแปดสามหนึ่งเจ็ด สามแปด เจ็ด สี่หนึ่งแปด สี่หนึ่งเจ็ด สี่แปดเจ็ด หนึ่งแปด เจ็ดสองสี่หกแปดสิบสิบชุดพี่น้อง สามตัวสูตรเท่าไรนี่สูตรยังก็สูตรสูตรสองเนาะลงไปละสูตรหนึ่ง สูตรสองนะคะ เด่นให้ที่สามหนึ่งแปดเลยพี่น้อง สามหนึ่งแปดสามหนึ่งเจ็ด สามหนึ่งเจ็ด สี่หนึ่งแปด สี่หนึ่งแปดสี่หนึ่งเจ็ดแค่นี้แหละพี่น้อง ตัวเด่นให้ ติดหนึ่งเด้ ติดหนึ่งติดหนึ่งติดหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อเด่นให้เท่านี้เด้อ มีสิบชุด สามตัวโต๊ดอ่ะจบคลิปไปแค่นี้แหละค่ะพี่น้อง ว่าอยากให้มันกินเวลาหลายมันโหลดซ่า อ่ะแคปหน้าจอค่ะ เลขบ่หลายได้พี่น้อง เลขสามตัวก็มีมีเจ็ดชุดหนึ่งเลขสามเลขสองตัวมีเจ็ดชุดเลขสามตัวก็มีแค่สิบชุดพี่น้องบ่ได้หลายแล้วก็เน้นให้พร้อมบ่มักเน้นก็เลือกเอาจับเอาสั้นก็โตดไปเบิดเลยก็ได้พี่น้อง บ่แม่นว่าสำหรับคนทุนหลายคนทุนหน่อยก็เล่นได้แค่นี้ค่ะ ร้อยสองร้อยบาท ไม่ชอบก็จัดขัดก็ผ่านไว้ดูเป็นแนวทางอ่ะจบคลิปแค่นี้แหละค่ะสวัสดีค่ะฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยพี่น้องเด้อ ไม่ต้องกดแชร์กดนั่นก็ได้เอาสวัสดีค่ะ